สวัสดีครับลูกใครด่าใครเราไม่เคยซับเราไม่เคย support เรื่องความ บอเสือ ตอนนี้มันแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นนั่นเป็นนี่มันหามว่าได้หรอก เขาถือดาผู้นั้นผู้นี้ถือดา แล้วใจข่อยไปยังไหนข่อยโทรไปบอกว่าเจ็ดสิบล้านคนตีว่าเศร้าดาเศร้าดาเขาเด้อสิข่อยบ่ฮู้จักไผด่าไผเขาบ่ฮู้จักไผ แต่ว่าถ้าโตมือนี่ที่เป็นเรื่องมือนี่ข่อยก็เห็นอยู่เพราะล่าสุดไปเจอเขามาแต่ไม่เคยมีการ contact ส่วนตัวไม่มีเบอร์ส่วนตัวไม่เคยติดต่อส่วนตัวแต่ฐานะเขาเป็น เอฟ ซี เราเขามาเจอเราเราก็ต้องต้องรับกันอยู่แล้ว อันนี้แบ่งต้องแบ่งแยกออกจากกันก่อนนะอ่าแต่ส่วนเรื่องที่มีการพาดพิงถึงศิลปินรุ่นพี่ในวงการอะไรเงี้ย ผมไม่เห็นด้วยเหมือนกันว่าเออทำไมถึงไม่พูดถึงเขา เออเขาชื่นชอบใครเขาให้กำลังใจใครมันถูกต้องแล้ว ถูกต้องไหมล่ะก็เหมือนผมนี่แหละผมก็ยังมีคนในวงการให้กำลังใจผมเลยมันก็ยังมีคนอย่างนั้นอยู่ การที่คนเราให้กำลังใจกันอ่ะมันดีแล้วสำหรับผมนะ อ่า การที่เอาซื้อว่าเอาเอาเอาก็บอกเห็นแบบมาเนาะการที่พี่บอยศิริชัยหรือพี่แอนอรดีเนี่ยให้กำลังใจแพรวๆเนี่ยมันดีแล้วสำหรับผมมันดีแล้วเพราะว่าคนในวงการเรามาต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เรามองเราไม่เคยมองว่า ผู้ใดไปหากำลังใจเมียเก่ากูกูจะสร้างมันเบิดไม่มีทางไม่มีเพราะฉันบริเวณขึ้นจากตรงนั้น แต่ไอ้ที่เขาด่ากันอ่ะมันห้ามไม่ได้ แต่เสียฉันไปบอกว่าเสียฉันไปสร้างผู้นี้ผู้นี้ไปคบกันกับอันไปเป็นมู่กันกับอันอดีตภรรยาฉันฉันจะสร้างมัน ว่าได้ประโยชน์เพราะคนเป็นผู้เจริญเขามีความคิด เขาแยกแยะเขาหัวจักว่าเขาใหญ่พอแห้งแล้วเขาสิไปนั่งคืนนั่งมาจากมาแจกเข้าไปในอนุบาลไม่ใช่เด็กน้อยอนุบาล อืมคันที่บอกว่า ผู้นี้ไปให้กำลังใจอดีตภรรยาคอยคอยคอยจะบอกว่าน้องเจ้า มีแต่พวกปัญญาอ่อนละคิดอย่างสิ ถูกไหม เออมีแต่พวกปัญญาอ่อนคิดอย่างนี้คอยจะบอกเลยว่า ถ้า เมื่อนี้สังคมคิดว่าใครไปให้กำลังใจแพรวๆผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่คบ นักร้องคนนี้คนนี้ไปคุยกับแพรวๆไม่คบไปคุยเล่าหลวดให้กำลังใจเล่าเน่ ให้สติเล่าเน่ ถูกไหม พอตอนนี้นั่งกับงงก็ชีนั่งคือกันนั่งถึงออกมาอะไรสุดลอยคอยตุ่ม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 คนกระดานั่งสุดพลังสุดบัดบัดบัดเป็นเมือง ถูกไหมเราเราอยากให้กำลังใจเขาได้ซ้ำว่า กลับมาได้แล้วสติกลับมาได้แล้วไหลไปไหนคนรอบข้างก็ไม่มีใครเตือน อันนี้พูดในนามที่แบบว่า <laughs> หวังดีอะเนาะหวังดีอะล่ะ หวังดีปะ การที่คนมาให้กำลังใจนางเยอะๆน่ะนางอาจจะเป็นเศร้าเป็นเศร้าเป็นแบบอันนี้ก็ได้เศร้าเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ได้ พอคิดไปได้พี่นะว่าเออ ให้มีมูไปให้กำลังใจหลายเราสิดีขึ้นอยู่เด้เราสิเศร้าเป็นอันนี้อยู่เด้ ข้อยก็คิดอยู่เด้แต่ว่า แต่เสียเขาคิดว่า นักร้องผู้นี้ผู้นี้ไปให้กำลังใจ แม่ของนาริตะแม่ของตัวเกี่ยวเราคอยต้องไปสร้างเขานี่คิดผิด ขันเครียดสั่นคอยล่มจมขันคอยคิดเร็ว